นองหัวใจ
มาดูต้นโซโล่กลางครับตอนนี้ใน key D เริ่มต้นด้วยสาย 3 ช่องที่ 9 สไลด์มา 11ในชี้มือซ้ายเรามาลงสาย 2 ช่องที่ 10 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 11 สไลด์ถอยหลังมาช่องที่ 9 แล้วก็ดีดซับหนึ่งครั้งสไลด์มา 11 อีกครั้ง 2 ที่ 10 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 11 ลงไปสาย 2 ช่องที่ 10ดีดซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มา 12 ครับ ซ้ำตัวเดิม 12 เดี๋ยวจะเดินหน้ามาช่องที่ 14 ครับ ถอยมาช่องที่ 12 10 ดีดซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มา 12 ซ้ำตัวเดิมอยู่ที่เดิม 14 12 10 สาย 3 ช่องที่ 11 ลงไปสาย 2 ช่องที่ 10 ครั้ง ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 11 ดีดซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์ถอยหลังมาช่องที่ 9 ลงมาสาย 2 ช่องที่ 10แล้วก็ไปเริ่มใหม่ เหมือนตอนชุดแรก สาย 3 ช่องที่ 9 11 2 10 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 11 9 ดีดซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มา 11 2 ที่ 10 สาย 3 ช่องที่ 11 2 ช่องที่ 10 2ซ้ำตัวเดิม 12 สไลด์มา 14 2 10 2ดีดซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มา 14 12 10 สาย 3 ช่องที่ 11 ลงไปสาย 2 ช่องที่ 10 ครับ ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 11 สไลด์ถอยหลังมาช่องที่ 9แล้วลงมาสาย 2 ช่องที่ 10 หมดแล้วครับ